เมื่อนาฬิกาชีวิต เดินทางมาถึงกึ่งหนึ่งของชีวิต จงกล้าที่จะทิ้งสี่สิ่งนี้ หนึ่ง สังคมที่อยู่ไปก็เสียเวลา สอง คนที่ไม่รักคุณ สาม ญาติที่ดูแคลนคุณ สี่ เพื่อนจอมปลอม จำไว้เถิดว่า คุณไม่เคยขาดพร่องในสิ่งใด หากแต่ขาดแคลนก็แต่ความกล้า ในการที่จะเริ่มต้นใหม่ เท่านั้น